ครับ วันนี้เรามาดูแนวโน้มราคาทองคำนะครับ เริ่มจากราคา Goldspot ก่อนนะ แล้วตอนท้ายจะต่อด้วยทองคำแท่งไทยนะครับ วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 ครับ เป็นอย่างไรบ้าง ใครเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาเลย ไปต่อเลยนะครับ แนวโน้มเป็นอย่างไร ราคาทองคำมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะครับ ราคาทองคำแท่งไทย ราคาที่ทำไว้มีแนวโน้มจะขึ้นหรือจะลงต่อ ตรงนี้ครับเป็นคำถามที่มีมามากมายเลยนะครับ การลงของราคาทองคำนี้ลงได้แค่นี้หรือเปล่า แล้วเป็นการดีดตัวกลับแล้วใช่ไหม หรือว่าการลงแค่นี้เป็นการเด้งขึ้นเพื่อที่จะลงต่อไป ตรงนี้เราจะมาดูกันด้วยเทคนิคจากหนังสือ เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรานะครับ ใครมีแล้วพกนำขึ้นมาเลย ใครมีแล้วนำขึ้นมาเลยครับ หนังสือเล่มนี้ครับ เทคนิคทางนี้มันมีทั้งหมด 5 เทคนิคด้วยกันนะครับ เราไปดูกันเลยนะ ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจด้วยครับ ทักทายกันเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจทักทายกันด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ วันเสาร์นี้ครอบครัวของชมรม G Asset นะครับ ของเฮียยุทธก็จะได้มาเจอกันนะครับ ในวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 เวลาบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ เราจะมารวมครอบครัวทั้งผู้ที่รู้จักเก่าแล้วก็ผู้ที่ยังไม่รู้จักเราเลย เราจะได้มาเจอกันและได้มารู้จักกันในครอบครัวของเรานะครับ พบกันนะ แถวบริเวณถนนวิทยุนะครับ ตึกอะไรผมจำไม่ค่อยได้ แล้วก็ทักไปที่แอดมินนะครับ เดี๋ยวใต้เพจนี้เดี๋ยวเขาก็จะมาตอบให้นะครับ ไปเลยครับ ไปดูกันแนวโน้มราคาทองคำแท่งไทยเป็นอย่างไรบ้าง ขอมาที่ Goldspot ก่อนนะครับ ไปที่ Goldspot ก่อนเลย เราจะเห็นว่าณเวลานี้ครับ Goldspot เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็ตีเทรนไปเลยครับ แนวโน้ม เป็นแนวโน้มขึ้นหรือลง 2 คำถามแรกที่คุณยุทธบังคับเอาไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ Time Frame อะไร อันนี้เราก็เฉลยเลยครับ เป็น Time Frame ราย Day โอเคนะ Time Frame ราย Day นะครับ ที่เปิดไว้ตอนนี้ แนวโน้มเป็นแนวโน้มขึ้นหรือลง เราก็ใช้ trend line ลากไปเลยครับ จุด 3 จุดตีเส้นเทรนได้ ป้าบ จุดที่ 1 ผ่านไปแบบนี้ ถ้าเป็นเทรนตรงนี้ ถ้าเป็นเทรนตรงนี้หลุดไปแล้วหรือยัง เรามาดูด้วยกันเลยนะครับ โคลนนิ่งเส้นออกมา แล้วก็มาวางไว้ที่ด้านล่าง เราจะเห็นว่าถ้าเป็นเทรนอันนี้เนี่ยของราย 4 ชั่วโมงเนี่ยราคาเนี่ยหลุดลงมาแล้วนะครับ หลุดลงมาแล้ว แต่ถ้าเป็นเทรนใหญ่หลุดแล้วหรือยัง เราก็มาดูเทรนใหญ่ด้วยกันเลยครับ เทรนใหญ่เราเอาตรงนี้ก่อนครับ แนวโน้มจาก high to high ให้เป็นสีเขียวสดใสสีเหลืองดีกว่านะครับ สีแดงไปเลยนี่ครับ นี่คือเทรนใหญ่นะครับ แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้นเอาไปวางไว้ที่ด้านล่าง
เอารอบน่าจะได้
โคลนนิ่งเส้นนะครับ แล้วไปวางไว้ที่ด้านล่าง จะเห็นว่าเทรนใหญ่คู่ขนานสีแดงของราย day ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดลงไปนะครับ แนวรับล่างอยู่ที่เส้นสีแดงด้านล่างนะ เพราะเป็นเทรนคู่ขนาน แล้วก็สวัสดีครับนกฮูก แล้วก็วันเสาร์นี้พบกันครับฮูก แล้วก็ แต่ว่าคู่ขนานสีขาวที่อยู่ภายในคู่ขนานสีแดงเนี่ยมันหลุดลงมาแล้วเห็นภาพไหมครับ มันเป็นของ time frame ราย 4 ชั่วโมง เราก็ไปที่ราย 4 ชั่วโมงครับ เพื่อที่จะตีเทรนล่าสุดตรงนี้ เทรนล่าสุดบอกอะไรกับเราครับ ตีไปเลยครับ นี่คือเทรนล่าสุดครับ
ไม่ตายอ่ะเดน่า140
จาก high เราลากผ่าน high ไปแบบนี้ครับ ให้เป็นสีขาวนะครับ สีขาว
ไม่ดี
แล้วเสร็จแล้วเราก็โคลนนิ่งเส้นเอาไปไว้ที่ด้านล่างครับ
เฮ้ย
เราก็รู้แล้วครับว่าแนวโน้มนะตอนนี้นะครับ แนวโน้มนะตอนนี้ราคา เปลี่ยนจาก up trend สีขาวนะครับ เปลี่ยนจาก up trend สีขาวเห็นไหมครับ กลายร่างมาเป็น down trend สีขาวคู่ขนานสีขาวนะครับ แต่ทั้ง up trend และ down trend นี้ยังคงอยู่ใน up trend คู่ขนานสีแดงของราย day อยู่ เข้าใจนะครับ ครับแล้วพบกันครับ ก็จะเห็นว่าใน time frame แต่ละ time frame เนี่ยเทรนของแต่ละ time frame เนี่ยเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ มันอยู่ที่ time frame ที่เรามอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใน time frame ที่เล็กกว่าบางครั้งก็เป็น down trend แต่ใน time frame ที่ใหญ่กว่าบางครั้งณเวลานั้นก็เป็น up trend อยู่ อย่างเช่นตอนนี้เลยครับ คู่ขนานสีขาวเป็นของ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ ราย 4 ชั่วโมงเป็น down trend แต่อยู่ใน up trend คู่ขนานสีแดงของราย day โอเคนะ ทุกท่านเข้าใจตรงนี้นะครับ กด 5 มา 1 ตัวครับ ใครเข้าใจกด 5 มา 1 ตัวขอไลค์ขอหัวใจด้วย ไปกันต่อเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามานะครับ เมื่อเรารู้เทรนเรารู้ time frame เราก็ไปต่อเลยว่า แล้วตอนนี้เนี่ยที่เป็น downtrend อยู่เนี่ยนะครับ มันเป็น downtrend อยู่ใน uptrend คู่ขนานสีแดง แล้วมันจะลงจบไปแล้วหรือยัง การลงนี้ลงจบไปแล้วหรือยัง เราไปดูกันด้วย นี่เลยครับ จะเห็นว่า time frame ราย day นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ไลฟ์ไว้เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวันอังคารนะครับ บอกให้รู้ว่าแนวรับแนวต้าน ยังคงเป็นแนวรับแนวต้านเดิมเลยนะครับ แนวรับแนวต้านเดิมเลยเห็นภาพนะครับ แนวรับก็อยู่ที่ 2,280 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นแนวรับของ 2 อย่างตอนนี้ นั่นก็คือ 1 คืออะไรครับ 1 ก็คือมันเป็น Bollinger Band ล่างนะครับ เป็นเส้น Bollinger Band ล่างนั่นเอง 2,280 แล้วมันก็เป็นจุดต่ำนะครับ ตามทฤษฎีดาวนะครับ มันก็เป็นแนวรับตามทฤษฎีดาว ซึ่งเป็นจุดต่ำ 2 จุดนี้จึงเป็นแนวรับคู่กันอยู่ที่ 2,280 เหรียญนั่นเองนะครับ แล้วเราดูต่อไปครับ แนวต้านตอนนี้ 2,340 เป็นอะไรอยู่ครับ ยังคงเอาอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ไปได้นะครับ 2,340 เป็น Bollinger Band กลางนั่นเองนะครับ Bollinger Band กลาง ซึ่งณเวลานี้ก็ยังคงไม่สามารถข้าม Bollinger Band กลางได้ มันเป็นอะไรครับ Bollinger Band กลางเป็นค่าเฉลี่ย 20 แท่งเทียน เป็น MA 20 นั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้ประมาทไม่ได้ครับ แนวต้านนี้เหนียวเอาการอยู่พอสมควร แต่ถ้าผ่านไปได้ ก็จะมีแนวต้านที่เดิมครับ 2,360 แล้วก็ 2,390 ซึ่งเป็น Bollinger Band บนนะครับ 2,390 นั่นเองเนาะ ดังนั้นราคาก็เลยวิ่งอยู่ที่ 3 แนวรับ 3 แนวต้านนี้ครับ โอเคนะครับ จบแล้วครับสำหรับ Goldspot เนาะ Goldspot บอกให้รู้ว่าณเวลานี้เนี่ยเป็นการพักตัวออกข้างนะครับ อยู่ระหว่างอะไร อยู่ระหว่าง 2,280 ถึง 2,340 นะครับ ซึ่งเป็น Bollinger Band กลางกับ band ล่างนั่นเอง ถ้าผ่าน 2,340 ได้ก็จะไปวิ่งพักตัวอยู่ระหว่าง Bollinger Band กลางกับบนนะครับ ถ้าผ่านได้นะ ก็จะไปวิ่ง 2,340 ถึง 2,390 ต่อไป ดังนั้นตรงนี้ครับจึงต้องรอดูครับว่าการวิ่งนั้นจะอยู่ในรางล่าง ตอนนี้อยู่ในรางล่างอยู่ ถ้าผ่านรางล่างได้ขึ้นไปถึงจะไปอยู่ในรางบน ซึ่งทั้งรางล่างและรางบนคู่ขนานทั้งสองอันนี้เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการพักตัวทั้งคู่นะครับ จนกว่าจะสามารถจะทำ Higher High สูงกว่า 2,431 เหรียญได้นั่นเอง ซึ่ง 2,431 เหรียญนั้นเป็น High ล่าสุดนะครับ ที่ทำไว้นะครับ เราก็เลยต้องรอดู high ตัวนี้ด้วยนะครับว่า เป็น stop ถือว่าเป็น stop loss นั่นเองนะครับ สมาชิกทุกท่านก็คือ stop loss ที่ high นะครับสำหรับฝั่งขา sell เนาะสำหรับฝั่งขาซื้อ buy ก็ต้องลุ้นให้ผ่านตรงไหนบ้าง ฝั่งซื้อ buy ต้องลุ้นให้ผ่านนะครับ 3 จุดด้วยกัน จุดแรกคือ 2,340 ตรงนี้ ต้องลุ้นให้ผ่านนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น Bollinger Band กลางเป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านไปแล้วเนี่ยก็ต้องลุ้นให้ผ่านอีก 2 จุดด้วยกันเลยนะครับ ก็คือ 2,360 2,390 แล้วก็ Stop Loss ทั้งหมดอยู่ที่ 2,431 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับทุกๆท่าน ต้องลุ้นกันทั้งฝั่งซื้อ buy แล้วก็ฝั่งขาย sell นะครับ ไปต่อเลยที่ตรงนี้เข้าใจขอ 5 คนละ 2 ตัวก่อนครับ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ ราคาทองคำแท่งไทยครับวันนี้ ไปต่อกันที่ทองคำแท่งไทยนะครับ ใครเข้าใจขอ 5 คนละ 2 ตัวครับ สรุป Gold Spot เรียบร้อยแล้วนะ พักตัวออกด้านข้างนะครับ อยู่ในล่างของ Bollinger Band Line Day นั่นเองนะ โอเค ไปกันต่อนะครับที่ ทองคำแท่งไทยเรานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 40,000 กับ 500 บาทครับ ราคาตอนนี้เลย real time นะครับ อยู่ที่ 40,000 กับ 500 บาท สมาชิกจะเห็นว่าอะไรบ้างนี่คือที่วิเคราะห์ไว้เดิมนะครับ วิเคราะห์ไว้เดิมตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับ วันศุกร์ที่แล้วเนาะ time frame ราย day นะครับ วิเคราะห์ไว้เดิมว่ากำลังทดสอบแนวรับอยู่ แนวรับนั้นอยู่ที่ ตอนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็คืออยู่ที่ 39,800 บาทนะครับ Bollinger Band ล่างถ้าเราสังเกต แท่งเทียนนะครับ นี่ time frame ราย day เนาะเพราะนั้นแท่งเทียนเมื่อวันศุกร์ที่วงไว้สวัสดีครับ คุณเล็กครับมาแล้ว วันศุกร์นี้คุณเล็กเจอกันไหมเนี่ย ครับคุณเล็กอยู่ไกลเลยเนาะ <laughs> ไว้เดือนต่อๆไปแล้วกันครับวางแผนมานะครับศุกร์วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนนะครับ เราก็จะเจอกันเนาะเลยก็วางแผนมาแล้วกันว่าจะมาเดือนไหนนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ราคาทดสอบแนวรับ 39,800 แล้วก็บอกไว้ว่าตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ ซึ่งราคาถ้าไม่สามารถทะลุไปได้ ก็จะมีการเด้งกลับ และตอนนี้ก็เด้งกลับมานะครับ การเด้งกลับนั้น ทองคำแท่งไทยยังอยู่กับบีนะครับ ทองคำแท่งไทยตอนนี้ยังคงอยู่ในแนวโน้มของการพักตัวอยู่หลังจากที่ทำไฮไว้ที่ 42,181 เหรียญนะครับ Pivot Point Show ไว้แล้วนะครับ ในภาพเลยนะครับ High ตลอดกาลอยู่ที่ 42,181 บาทนะครับ บาทนะครับ ทองคำแท่งไทยเรานะครับ แล้วตอนนี้มีการพักตัวลง สังเกตว่าการพักตัวลงนั้น ตอนนี้ อยู่ใน รางล่างของ Bollinger Band นะครับ อยู่ระหว่าง Bollinger Band ล่างกับ Bollinger Band กลาง เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการพักตัวในรางล่างของ Bollinger Band นั่นเองนะครับ โดย Bollinger Band ล่างจะอยู่ที่ 39,800 Bollinger Band กลาง เอาเมาส์จิ้มเข้าไปก็อยู่ที่ 40,000 กับ 800 band กลางกับ band ล่างนี่ต่างกันอยู่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะ กับการพักตัว ในกรอบล่างของ Bollinger Band ตรงนี้เข้าใจนะครับ ถ้าใครเคยเรียนรู้เรื่อง Bollinger Band ก็จะเข้าใจตรงนี้นะครับ จากคอร์ส KTS ของเราก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับ แล้วถ้าเกิดสามารถผ่าน 40,700 บาท 800 บาทไปได้เนี่ย ก็จะขึ้นไปหา band บนนั่นเอง band บนตอนนี้อยู่ที่ 41,800 บาท ก็อีก 1,000 บาทครับ เพราะฉะนั้น เห็นภาพอะไรไหมครับ เราจะเห็นว่า band กลางกับ band ล่างเนี่ยเขาต่างกันอยู่
ไม่ไฟ
เท่าไหร่ครับ
ขอเช็คก่อน
เขาต่างกันอยู่ 1,000 บาทนะครับ band กลางกับ band ล่างเนี่ย ต่างกันอยู่ 1,000 บาท แล้วก็เจ้า band ล่างกับ band บนเนี่ย ก็ต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นการ sideway นี้ ถ้ารวมทั้งสองรางทั้งล่างและบนนะครับทั้งล่างและบนเราก็จะได้ว่า ราคานั้นพักตัวอยู่ประมาณ 2,000 บาทนะตอนนี้ sideway อยู่ในกรอบ 2,000 บาทนี้นะครับก็คือ band กลางกับ band ล่าง 1,000 บาท band กลางกับ band บนอีก 1,000 บาทนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ เราก็สามารถ 2,000 บาทนี้เราสามารถเล่นหน้าซื้อ buy ได้ไหม ได้นะครับสบายมากนะครับแล้ว 2,000 บาทที่มันพักตัวนี้เราสามารถเล่นหน้าขาย sell ได้ไหม ได้นะครับสบายมากเพียงแต่ว่าถ้าเราจะซื้อ เราต้องซื้อที่ราคามันลงมาต่ำๆนะครับตอนที่ราคาลงมาต่ำๆอยู่ในโซนล่างนะครับเราถึงจะซื้อ buy นะครับเราถึงจะเล่นหน้าซื้อ buy นะครับส่วนการเทรดหน้าขาย sell นั้นเราก็ต้องรอราคาให้ขึ้นไปสูงๆ ให้ไปใกล้ๆ band บนนะครับเราก็จะเล่นหน้าขาย sell แล้วก็เทรดหน้าขาย sell ได้นะครับเพราะฉะนั้นสมาชิกต้องรู้ด้วยนะไม่ใช่ว่าสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปครับขายซื้อซื้อขายมั่วไปหมดอย่างนี้เนี่ยพอร์ตการลงทุนของท่านก็จะเกิดอันตรายนะครับเข้าใจด้วยนะครับ จุดขายก็จะอยู่ที่ ใกล้ๆแนวต้านด้านบนถูกต้องไหมจุดขายต้องอยู่ใกล้แนวต้านด้านบนนะครับราคาขึ้นไปสูงๆใกล้แนวต้านด้านบนถึงจะเล่นเทรดหน้าขายเนาะเข้าใจตรงนี้นะส่วนจุดซื้อ buy เนี่ยราคาก็ต้องลงมานะครับใกล้ๆแนวรับที่ด้านล่างนะครับเราถึงจะเทรดหน้าซื้อ นะครับพอร์ตการลงทุนเราถึงจะเกิดการปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเทรดมั่วๆนะครับซื้อขายขายซื้อมั่วไปหมดอย่างนี้เนี่ยพอร์ตการลงทุนจะเกิดอันตรายนะครับเข้าใจกด5มาคนละ3ตัวก่อนครับตรงนี้ณเวลานี้ ทองคำแท่งไทยเรานะครับ พักตัว กรอบล่าง 1,000 บาทนะครับถ้าสามารถผ่านขึ้นเด้งขึ้นแล้วผ่านกรอบล่างได้ก็จะไปพักตัวกรอบบนอีก 1,000 บาท นะครับมองง่ายๆแบบนี้เลยเพราะนั้นเลข2เห็นภาพไหมครับเลข2คือการพักตัว 2,000 บาทในกรอบ Bollinger Band บนกับล่างตรงนี้เลยนะครับนี่คือเลข2นะครับถ้าสามารถผ่าน ทำ Higher High เกิน 42,181 ซึ่งเป็น High ตลอดกาลได้ก็จะเกิดกรณีที่1นั่นคือขึ้นต่อ ตามแนวโน้มอะไร ตามแนวโน้มเทรนคู่ขนานสีเขียวที่ขีดไว้เห็นไหมครับเทรนคู่ขนานสีเขียวเป็นแนวโน้มขาขึ้นครับเหมือนเราขึ้นบันไดเหมือนเราเดินขึ้นเขานะครับมันเอียงขึ้นมันเฉียงขึ้นนั่นเองนะครับถ้าสามารถทำ Higher High ได้ก็จะขึ้นต่อตามแนวโน้มคู่ขนานสีเขียวนั่นเองนะครับแต่ถ้าหลุดด้านล่าง หลุดด้านล่างนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับเพราะมันจะมีแนวรับอยู่ที่นู่นเลยครับคู่ขนานสีเขียวด้านล่างนะครับถ้าเอาเมาส์จิ้มเข้าไปตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 38,000 โทษนะ 38,200 โดยประมาณนะครับ 38,200 โดยประมาณนะครับหลุด Bollinger Band ล่างก็จะไปเจอกันนู่นเลยครับเทรนด้านล่างอีก100เหรียญเลยนะถ้าหลุด band ล่างเฮ้ยโทษครับหลุดเทรนล่างสีเขียวถึงจะเป็นกรณีที่3นะ กรณีที่3นี่จะเกิดไม่ใช่ว่าเกิดที่หลุด Bollinger Band ล่างของราย day นะครับแต่หมายถึงหลุดต่อเมื่อหลุด trend line สีเขียวด้านล่างนะครับถึงจะเกิดกรณีที่3นะสมาชิกเข้าใจจุดนี้ด้วยนะกรณีที่3นี่ยังอีกนานเลยนะครับมันไม่ได้จะเกิดกันไวๆนี้นะเพราะตอนนี้เนี่ยมันติด Bollinger Band ล่างอยู่ ยังไปไม่ถึงเทรนคู่ขนานสีเขียวด้านล่างเลยนะครับเพราะฉะนั้น การจะลงเป็น downtrend ได้ต้องหลุด trend line คู่ขนานสีเขียวด้านล่างก่อนนะครับซึ่งอยู่ประมาณ 38,200 นู้นแน่อีกต้องไกลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นยังไม่ต้องไปคิดถึงนะครับยังไม่ต้องไปคิดถึงจุดนั้นมันยังอยู่อีกไกลแต่ปัจจุบันให้เราคิดถึงการพักตัวกรณีที่2ก่อนนะครับโอเคนะสมาชิกเข้าใจตรงนี้นะครับ เลข1คืออะไร เลข2คืออะไรเลข3คืออะไรเข้าใจนะครับตอนนี้ท่านยังอยู่ในกรณีที่2นะครับเลข2อยู่นะครับไปต่อนะ เข้าใจขอไลค์ขอหัวใจด้วยครับสมาชิกทุกท่าน และตอนนี้ครับเราก็ได้แนวรับแนวต้านมาแนวรับแนวต้านนั้นบอกว่ายังไงบ้างไปดูกันต่อเลยแนวรับแนวต้านบอกว่ายังไงกับเราบ้างครับณเวลานี้จะเห็นว่า Bollinger Band บนอยู่ที่ 41,700 นะครับตรงนี้คือ Bollinger Band บนเป็นแนวต้านที่เขียนไว้เลยนะครับแล้วก็แนวรับแนวต้านต่อมาแนวต้านต่อมาอยู่ที่ Bollinger Band กลางอยู่ที่ 40,000 กับ800 บาทนะครับมันอยู่ที่ 47,660 แต่ผมปัดขึ้นไปเลยนะครับเป็นเลขกลมๆจะได้จำง่ายๆนะครับ Bollinger Band กลางอยู่ 48,000 นะครับปัดขึ้นนะครับแล้วก็เป็น2แนวต้านด้านบนของราคาทองคำแท่งไทยเรานะครับ2แนวต้านนี้นะครับต้องผ่านขึ้นไปได้ถึงจะขึ้นต่อได้นะถ้าผ่านไม่ได้มันก็คือไม่ได้นะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับ ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้นะครับอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนอย่าจินตนาการอะไรผิดๆนะครับ เข้าใจนะครับตรงนี้ เข้าใจกด5มา4ตัวเลยอย่าจินตนาการอะไรผิดๆนะครับบางท่านเนี่ยติดดอยอยู่ราคาสูงก็ชอบก็คิดจะจินตนาการเข้าข้างตัวเองนะครับบางครั้งการจินตนาการนั้นน่ะมันมีสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก่อนเนาะเข้าใจนะแล้วก็ใจกด5คนละ4ตัวเลย ถ้ามันไม่ได้มันผ่านไม่ได้มันก็คือไม่ได้นะครับเราต้องยอมรับนะแนวรับแรกนะครับก็เป็น Bollinger Band ล่างซึ่งอยู่ที่ตอนนี้ 39,800 นะครับป้ายสีดำๆตรงนั้นนะเอาเมาส์จิ้มไป Bollinger Band ล่างอยู่ 39,800 บาทนะครับแนวรับแรกเลยนะครับถ้าหลุดทะลุไปได้นะครับหมายถึงการ sideway พักตัวก็จะจบลงนะแล้วแนวรับถัดไปก็จะไปอยู่ที่นู่นเลยครับ เขาเรียกว่า trend line สีเขียวด้านล่างนะครับ 38,200 นะครับ 38,200 ณ เวลานี้นะมันจะขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า trend line คู่ขนานสีเขียวเป็น trend line ชันขึ้นนะครับเฉียงขึ้นนั่นเองดังนั้นราคาไอ้ 38,200 เนี่ยก็จะเปลี่ยนเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับที่ราคาพักตัวไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ 38,200 นี่จะเป็นอะไรที่ไม่อยู่กับที่นะครับเนื่องจากเส้นสีเขียวมันเฉียงขึ้นนั่นเองโอเคนะ2แนวรับ2แนวต้านตามนี้ครับ ผ่านได้ถึงจะได้นะครับผ่านไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจจุดนี้นะโอเคนะคุณนกคู่เข้าใจแล้วคุณเล็กเข้าใจแล้วโอเคไปต่อเลยครับนี่ก็คือราคาทองคำแท่งไทยตอนนี้ราคาเรียลไทม์อยู่ที่ 40,000 กับ 500 บาทนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะอยู่ตรงกลางเลยนะครับใกล้ๆจะชน 48,000 แล้วเราก็ต้องมาดูว่า 48,000 จะเอาอยู่ไหมแนวต้านนี้จะเอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่เราต้องทำยังไง ใครซื้อมาก็ต้องทำกำไรเนาะแต่ถ้าเอาไม่อยู่ใครที่ซื้อมาก็ต้องถือรันเทนกันต่อไปเพราะราคามันจะทะลุขึ้นไปนะครับเราก็ต้องรอดูแนวต้าน 40,800 บาทให้ดี ตรงนี้ครับเป็นจุดเฝ้าระวัง เรียบร้อยครับกับราคาทองคำแท่งไทยเรานะครับ แล้วยังไงต่อไปครับอย่างไรต่อไปเราไป นะครับตรงนี้ครับเสาร์นี้เราจะพบกันเนาะเราจะมาคุยกันนะครับจะมีความรู้มากมายให้กับทุกคนนะครับใครที่มาจะได้ความรู้ในเรื่องใดบ้างท่านจะได้ความรู้ในเรื่องของตลาดการลงทุนท่านจะได้รู้จักตลาดคุณยุทธจะพูดถึงตลาดการลงทุนในทุกๆตลาด ที่โลกใบนี้มีอยู่นะครับที่โลกใบนี้มีอยู่แล้วเราจะได้ฝึกการวางแผน ทางการเงินของเรานะครับการวางแผนทางการเงินการวางแผนการลงทุนเราจะแบ่งเงินลงทุนของเราในเรื่องใดบ้างเหมาะสมที่จะแบ่งทางด้านไหนบ้างในตลาดไหนบ้างเราจะมาทำแบบฝึกหัด ไม่ใช่แบบฝึกหัดครับเราจะมาทำแบบทดสอบประเมินความเสี่ยงของตัวเราก่อนเลยนะครับ เราจะต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเราว่าตัวเรา เหมาะสมที่จะลงทุนในตลาดไหนกันแน่นะครับท่านใดที่เคยทำแล้วก็มาร่วมทำกันอีกครั้งหนึ่งเพราะจะมีการวิเคราะห์มีการบอกกันแบบเจาะใจบอกกันแบบ ชัดเจนนะครับว่าหมายความว่าอย่างไรตัวเราอยู่จุดไหนนะครับแน่นอนครับเราจะได้เรื่องอะไรหนึ่งคือเราจะได้ประเมินตัวเราเรื่องแรกเลยคือเราจะได้ประเมินตัวเราว่าตัวเรานั้นมีความเสี่ยงรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่แล้วเราก็เอาสิ่งนั้นนะครับไปประเมินตลาดการลงทุนของเราเราจะได้ประเมินตลาดการลงทุนของเราร่วมกันครับ ในวันเสาร์นี้ครับเสาร์ที่11พฤษภาคมที่จะถึงนี้เนาะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องแบ่งแล้วเราได้ฝึกการ management port การลงทุนครับ ฝึกการ management port การลงทุนของเรานั่นก็คือเราจะได้ฝึก การแบ่งเงินของเราว่าเราควรจะต้องแบ่งเงินของเรานะครับ ในตลาดต่างๆนั้นเพื่อที่จะลงทุนอย่างไรบ้างนะครับมันไม่ได้มีแต่ตลาด forex เพียงอย่างเดียวนะครับมันมีตลาดอื่นๆอีกมากมายในโลกใบนี้และในแต่ละตลาดก็มีย่อยๆลงไปในตลาดอีกนะครับเราสามารถลงทุนกับสินค้าได้เป็นร้อยตัวเลยนะครับตรงนี้สมาชิกทราบหรือเปล่านะครับท่านได้เรียนรู้กับการลงทุนในลักษณะใดมาบ้างนะครับแล้วเราก็จะมาฝึกถึง Risk Reward Ratio การประเมินความเสี่ยงของเราเราจะจำกัดความเสี่ยงของเราอย่างไรนะครับเราจะคิด อัตราความเสี่ยงของเราออกมาอย่างไรนะครับ Risk High Risk High Return Risk ของเราเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยมันประเมินกันอย่างไรเหรอ มันดูอย่างไร เราก็มาฝึกฝนไปด้วยกัน นี่คือสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นกับการมินิสัมมนาในวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นเราจะมาพบกันกับเนื้อหาเหล่านี้นะครับ กับสมาชิกผู้น่ารักของเราทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ทั้งสมาชิกขาเก่า สมาชิกขาใหม่ เราจะได้มาพบกันนะครับ แล้วเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันครับ กับครอบครัวชมรม G Asset G Asset ของคุณยุทธนั่นเองนะครับ เราจะได้มาพบกับบ่อน้ำแห่งชีวิตของพวกเราด้วยกันนะครับ ไปเลยครับ เสาร์นี้อย่าชักช้า ลงทะเบียนทักทายลงทะเบียนไปเลยครับ ที่แอดมินเลยนะครับ โอเคครับ สแกน QR code ตรงนี้ครับ สแกน QR code ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทักทายไปที่แอดมินสอบถามสถานที่กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ